เดือนแบบนี้นะตัวชี้วัดเลยว่าเยี่ยมเลยอย่างเงี้ยสมุนไพรรสจืดทำงานแบบสดีกระดาเลยล่ะ เนี่ยเสร็จแล้ว ครับ คำถาม ถ้ามีกล้วยอ่ะ
แล้วอันนี้อะคะ
มีคนปลูกเดี๋ยวเราจะปลูกหลุมถัดไป ไม่เป็นไรปลูกไปก่อนครับเดี๋ยววันหลังค่อยตัดขยับขยายได้กล้วยขอให้เขาขึ้นเพราะว่ากล้วยลงไปตรงไหนครับกล้วยจะปรับปรุงดินด้วย มะละกอต้นเนี้ย ผมจะปลูกให้ดูแล้วกันเนาะผมชอบปลูกมากมะละกอข้างต้นกล้วยเพราะว่ามะละกอส่วนใหญ่จะเป็นไวรัสวงแหวนไม่ค่อยได้กินแต่ว่าเวลาปลูกข้างต้นกล้วยแปลกมาก ปลูกแล้วปรากฏว่ามันได้กิน อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่ผมชอบปลูก
ไวรัสวงแหวน
ใช่ไวรัสวงแหวนเป็นปัญหาสำคัญในการปลูกมะละกอ
โอ้ ฟังดูลึกซึ้งมาก
รู้ซึ้ง
เป็นตระกูลเดียวกับโควิดเนี่ย โอ้
ฉะนั้นเวลาปลูกใกล้กันมันจะมีกินเอง อะไรนะครับ
ใกล้กันอย่างนี้เลยแล้วมันไม่เบียดกัน
ให้เขา
มีกินทั้งคู่เหรอคือได้ทั้งกล้วยทั้งมะละกอแน่นอนใช่ไหมคะ
ไปแย่งสัมปทานกัน ถูกต้องให้เขาไปแย่งสัมปทานกันเองไหนไหนไหนดินมันดีแล้วเดี๋ยวค่อยรดน้ำ นะไหนไหนดินมันดีแล้ว มีอะไรครับฟ้าทะลายโจร ใช่ไหม
จะดีเหรอคะมันเดี๋ยวมันจะขมไหมคะมันจะผสมกัน
มีฟ้าทะลายโจรมีพริกคุณเหมียวผมเอา รู้วิธีการปลูกบอระเพ็ดป่ะ
ไม่ทราบค่ะ
วะเอาเลยเอานิ้วจกเลยฮะจกเป็นใช่ไหมฮะ
ลองดู
ถ้าเคยจกปลาร้าจกแบบนั้นเลยนั่นแหละจกเลยฮะจกฮะเนี่ยใช้แมคโครเนี่ยแมคโครนิ้วเนี่ย นั่นแหละฮะ แล้วก็อันนี้มีความเสี่ยงไหมถ้าสมมุติว่าคว่ำอย่างนี้แล้วมันออกได้ก็ลุยเลยแต่ถ้ามันทำไม่ได้ก็ฉีดก้นนะ ทำไมผมต้องคุกเข่า ไม่งั้นมันจะแตกไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้ออนซอนนะครับคืออย่างนี้เมื่อกี้บอกว่าวิธีการปลูกบอระเพ็ดเนี่ยมันมีวิธีปลูกที่แบบว่าต้องใช้วิชาอย่างสูงเลยวิธีการคือหนึ่งไปตัดเส้นหนึ่งเส้นบอระเพ็ดเคยเห็นใช่ไหมตัดมาเส้นหนึ่งสมมติยาวเมตรหนึ่งนะเดินไปที่ต้นมะรุมแล้วก็คล้องไว้เสร็จแล้วยากไหม นั่นแหละผมได้กินได้มาประมาณสัก20-30 กิโล ปลูกแค่นี้ครับวิธีการปลูกคือตัดมาเส้นแล้วไปคล้อง แล้วถามว่ามะรุมมันขมไหม คุณเหมียว คิดว่ามะรุมผมขมไหม
อืม
ไม่ขมครับมะรุมผมปกติชีวิตดีมีความสุขกินอร่อยแกงปกติไม่เกี่ยวครับมีคนทักอย่างนี้นะเดี๋ยวมะรุมจะขมเดี๋ยวจะกินไม่ได้
อื ม อืม
แต่ผมทำให้ดูแล้ว โอเค ฉะนั้นบางอย่างอะครับเราต้องพิสูจน์เอง มี watercress มีพริก คนที่ยังไม่ได้ปลูกเชิญครับ มีปลูกไปรอบๆนี่แหละ
โสมไทยโสมไทยค่ะโสมไทย
สมไทยด้วย
โสมไทยลงตรงไหน
อันนี้พริก นั่นแหละสี่ทิศนี่แหละเอาให้มันรอบๆไหนๆแหวกแล้ว เห็นไหมว่า พริกครับปลูกเลยครับ ปลูกข้างๆนี่นะครับพริกตรงกันอย่าให้มันอยู่ติดกันฝั่งตรงข้ามกัน สังเกตไหมว่าวิธีการปลูกผมเนี่ยจะใช้ทรัพยากรให้คุ้มเพราะว่าพริก มะละกอกล้วยฟ้าทะลายโจรกินอาหารคนละตัวไหมครับ เข้าใจผมแล้วใช่ไหมครับไหนๆทำทั้งทีครับนี่ทำแบบคนเมืองทำแบบคนป่าอย่างผมแต่ไม่ได้ทำแบบเกษตรกรนะถ้าเกษตรกรนี่ต้องคิดว่าทำแล้วคุ้มไหมกำไรเท่าไหร่ใช้ปุ๋ยเท่าไหร่ ผมจะบอกผมมันไม่ใช่เกษตรกรแต่ผมคือคนที่ใช้เกษตรเป็นแค่วิถีชีวิตจึงทำอย่างเงี้ย แล้ว ลักษณะที่ทำแบบนี้คนกสิกรรมธรรมชาติก็ชอบเพราะมันง่ายเบาแล้วก็สบายมีเวลาไปหลั่นล้า มีเวลาไป ทำบุญทำทาน อย่างนี้ครับแล้วเดี๋ยวเรา มารดน้ำกันอันนั้นเดี๋ยวเรา กองไว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยปลูกเนี่ยให้เป็นวงกลมแล้วก็ปลูกตรงนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะเอากล้วยน้ำว้ามาถ้าสมมุติไม่ได้ทำไลฟ์สดเนี่ยเชิญไว้ล่วงหน้าเลยจะมีปลูก 2-3 อย่างเติมไปเรื่อยๆค่อยๆแปลงตรงนี้ให้มันเต็มมีพื้นที่สำหรับกินจะเอาเครื่องแกงเครื่องต้มยำให้มาอยู่ตรงนี้ให้หมดเลยมีเครื่องแกงเครื่องต้มยำมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดดีไหม แล้วพวกนี้ให้เป็นแม่พันธุ์ที่เพื่อนๆทุกคนนะสามารถมาฝึกตอนฝึกชามเอากลับไปใช้ที่บ้านได้หมดเลย ให้ที่เนี่ยมันเป็นศูนย์เรียนรู้ไปเลยมาโสมคุณ ได้ครับใส่คุณมณีครับใส่นี่เลยอันนี้ นี่ ใส่โสมอย่างนี้เลยครับ ริมนี้เลย อ่ะเนี่ยตรงเนี้ย กี่อันไม่รู้ นั่นแหละซัดเลย 4-5 อันเนี่ยปลูกให้มันเป็นแปลงเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยขยายต่อ
ใส่หลุม
คนละหลุมให้มันห่างกันสักคืบหนึ่ง
รดน้ำเลยปะคะ
รดครับเตรียมน้ำมารดได้เลยครับ
อันนี้ค่ะ
นี่จุดแรกนะครับเดี๋ยวเราจะปลูกอีกจุดหนึ่งกล้วยก่อนนั้น เนี่ยผมอยากให้ปลูกแบบนี้ คุณมณีต้องเหลือไว้สัก2 อันนะเดี๋ยวเราจะขุดอีกหลุมหนึ่งขอโทษที เพิ่งเห็นมันมีกล้วยอีกนะ
พี่สมบัติตกลงเราไม่ต้องแบบห่วงระยะเหรอคะว่าอันนี้มันรากมันจะละงอกออกไปตรงนี้นั้นนี้แยกอาหารไม่ต้องห่วงเหรอคะ
นี่คือสิ่งที่ ผมทำมาตั้งแต่ปีแรกผมรู้แล้วว่าในดินมันมีอาหารของพืชที่ต่างกัน ปลูกรวมกันกินด้วยกันได้ แล้วผมจะบอกให้นะครับว่าพริกเนี่ยเดี๋ยวพอมันตั้งตัวได้เราจะแต่งเราก็จะแตกรอบใหม่แล้วก็ช่วงที่เรากินตัวนี้หมดอายุปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็จะออกแทน ฟ้าทะลายโจรก็จะแตกโตของเขากระจายไปเรื่อยๆเม็ดเขาก็จะขึ้นแถวนี้เต็มไปหมดเลยอนาคตแล้วก็มะละกอก็จะโตกล้วยก็โตมะละกอ2 ปีก็ตายหมดแล้ว กล้วยเนี่ยประมาณ5 ปี หมายถึงว่าเก็บกินได้ตั้งแต่8 เดือนถึง5 ปีฉะนั้นช่วงแรกๆกล้วยก็ยังเล็กมะละกออย่างเล็กพอมะละกอแก่จัดอะไรเสร็จมันตายเก็บจนหมดรุ่นหมดแล้ว มันก็หมดอายุมันเอง
อันนี้ให้ไปเติมตรงไหน
ส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกมันก็อยู่คุมดินอยู่ข้างล่างอาศัยเพื่อนฝูงหากินไปเรื่อยๆหมายถึง watercress
โสมไทยใช่ไหมฮะโสมไทยเอย watercress ด้วยค่ะ
ถ้ารสชาติต่างกันก็คือต้องการสารอาหารต่างกัน
สมมุติว่ามันต่างกันพี่คือเราต้องคิดว่าถ้าคนละชนิดให้คิดว่าต่างกันไว้ก่อนครับเพราะว่าเวลาเรากินเนี่ยมันอาหารพืชกับอาหารเรามันสะท้อนรสชาติเราหมดเลย ใช่
ถึงมันจะมีแมลงแบบนี้ก็ไม่เป็นไร
ถึงจะมีแมลงอย่าไปสนใจผมจะไม่สนใจเลยเพราะว่าไอ้นี่คือสรรพสิ่งสรรพสิ่งคืออะไรสิ่งที่มันอยู่ในโลกเหมือนกับเราอ่ะเขาก็อยู่เขาก็อาศัยอยู่เมื่อกี้เขาอยู่กันสุขสบายเรามารบกวนเขานิดนึง <laughs> อ่ะถัดมาตรงนี้ครับทีนี้ ผมอยากจะปลูกกล้วยเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง
พี่สมบัติคะ ค่ะ
กล้วยกอหนึ่งเนี่ยไอเนี้ยถ้าเราจะเว้นเนื่องจากกล้วยมันจะออกหน่อใช่ไหมเราก็เว้นไว้สัก2 เมตรนี่เลย เจาะเลย เจาะเลยเราจะปลูกอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวเราปลูกกล้วยก่อนนะคะเดี๋ยวมีคำถามค่อยถามกันอีกทีนะคะ
1 กล้วย 2 มะรุมเนี่ยเห็นละ3มะละกอ4บัวบกแล้วก็5อะไร5โสมไทยอ่ะเมื่อกี้ผมขุดแล้วอ่ะผมไม่มีแรงแล้วมีท่านใดจะขุดจริงๆมีครับ มีครับทำไมต้องเป็นผู้ชายอ่ะผู้หญิงก็ขุดได้เพราะเราขุดเบาๆใช่ปะ
ระหว่างที่พี่สมบัติพักนิดนึงนะ
ขอรบกวนนิดนึงด้านหน้าจอบต้องไม่มีคนครับเพื่อความปลอดภัยด้านหน้าจอบต้องไม่มี
ขยายความค่ะ พี่สมบัติคะมีคำถามขยายความว่าพืชชนิดใดเนี่ยกินอาหารเหมือนกัน ชนิดใดกินอาหารต่างกันนะคะ
ถามว่าอะไรนะ
ขอขยายความที่ว่าพืชชนิดใดกินอาหารเหมือนกันพืชชนิดใดกินอาหารต่างกัน
อ่ะ ยกตัวอย่าง พริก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 อย่างเงี้ยกินอาหารเหมือนกันไหมครับมันเยอะเกินเนี่ยมันก็แย่งกันอยู่แล้ว เหมือนผมปลูกตะเคียนนะผมไม่ปลูกตะเคียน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 อยู่หลุมเดียวกันผมปลูกตะเคียนหนึ่งมะค่าโมงหนึ่งสักหนึ่งอยู่ในหลุมเดียวกันมันก็ขึ้นมาแล้วเพราะว่ามะค่าโมงเป็นพืชชั้นสูงหมายถึงว่าอายุได้เป็น60
อืมค่ะ อืม
ปี100 ปีได้แต่ตะเคียนเนี่ยประมาณ 30-40 ปี50 ปีก็ตัดมาใช้ได้เป็นไม้ที่สวยเลยแต่มะค่าโมงเป็นไม้พ่อไม้แม่เป็นที่อยู่อาศัยของนกอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าพืชคนละชนิดกันกินอาหารคนละชนิดกันแล้วก็ระดับรากลึกก็ต่างกันอันนี้เลียนแบบไม้ใหญ่พืชที่เรากินอย่างนี้ก็เหมือนกันกล้วยก็อย่างหนึ่งเรารู้อายุเขาแล้วว่ากล้วยนั้นไม่เกิน5 ปีมันก็ตายมะละกอไม่เกิน3 ปีมันก็ตายฉะนั้นยังไงคนละชั้นกันอยู่แล้วแล้วก็คนละชนิดกันอยู่แล้วเรารู้เลยแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำแล้วก็พิสูจน์ส่วน watercress ไม่ต้องพูดเลยกินรากกินผิวดิน เซนเดียวอะไรเงี้ยกล้วยนี่อาจจะลงไปสักประมาณฟุตหนึ่งอย่างเงี้ยแต่มะละกอเนี่ยกินผิวดินเหมือนกับ watercress เลยใครจะเชื่อบ้างว่ามะละกอกินอาหารบนผิวดินจริงครับมันอย่างนั้นจริงๆส่วนพริกนี่ก็ลงไปนิดเดียวไอ้พวกเนี้ยอายุสั้นหมดยกเว้นอันเนี้ย ยกเว้นฟ้าทะลายโจรอยู่นานหน่อยที่ก็อยู่นานเพราะว่าเวลาเขาตายเม็ดเขาลงข้างล่างเขาก็เกิดใหม่
ฟ้าทะลายโจร
<laughs> อย่างเงี้ยเขาจึงเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวเฟี้ยวไว้หลายปีเหมือนกับกระชาย ฉะนั้นที่ผมบอกว่าแปลงเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้เราจะปลูกกระชายได้อีกแปลงใหญ่ๆเลยเห็นไหมที่พูดมาแค่นี้ก็ทำเครื่องแกงได้แล้วมีข่าอยู่ตรงนี้ตะไคร้อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเพราะฉะนั้นบ้านเรามีแค่4 ตารางเมตรเนี่ยเลี้ยงตัวเองได้แล้วนะครับ ยังไม่พูดถึงระดับเป็นแบบสูงเลยนะเอาพูดแค่พื้นดินอย่างเดียวอย่างเงี้ยถ้าไม่มีพื้นดินก็ ไปสวนผมสวนป่าไปขูดเอา หน้าดินที่เป็นดินขุยไผ่ ดินขุยไผ่คือมันคือเหมือนดินก้ามปูไหมมันคือมีสารอาหารเยอะเหมือนกันฉะนั้นมาเอาดินเร็วๆแถวบ้านอ่ะผสมกับเขา สัก 20% ก็ใช้ได้แล้วก็ใช้แกลบดำหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยก็เราก็กลายเป็นปรุงดินโดยใช้เหมือนใช้ปุ๋ยหมักอ่ะคือพูดง่ายๆว่าดินขุยไผ่คือปุ๋ยหมักโอเคไหม ก้ามปูมาหมักก็คือปุ๋ยหมักโอเคไหมเอาผลไม้มาหมักรวมๆกันที่ขุดในร่องเมื่อกี้แล้วก็ดินกบอ่ะก็คือปุ๋ยหมักใช่ไหมนั่นแหละคือปุ๋ยหมักเวลาเรามาปรุงดินก็มาผสมสัก 20-30% แล้วก็ใช้ไอ้อะไรก็ได้ที่มันทำให้ร่วนซุยเช่นใบไม้ เช่นแกบ นะครับเช่นแกบดำเช่นถ่านบำรุงดินอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยนี่คือหลักการฉะนั้นเมื่อกี้ที่ผมพูดอย่างเงี้ย มันผมก็เคยถามคำถามเหมือนที่เพื่อนถามมาใน Facebook Live นั่นแหละแล้วมันจะไม่แย่งกันเหรอเพราะว่าผมโดนสอนมาเนี่ยตั้งแต่เด็กสมัยเรียนนะแม้ผมไม่ได้ทำเกษตรแต่แบบมันแย่งกันเนี่ยแต่เวลาผมมาทำจริงไม่เคยแย่งกันเลยมันไม่เคยตบตีกันด้วยนะ ผมปลูกนะเพกเอาง่ายๆผมออกแบบตอนผมมาอยู่เนี่ยผมงงมากตำรามันเยอะหมดผมลองทำแบบโง่ๆใน2 คูณ 2 ตารางเมตรนะผมปลูกไม้สักมุมหนึ่งอีก